สวัสดีครับ ผมจะพาเข้าไปดูต้นพิษ เรากำลังเดินเข้าไปหานะครับ เราเอาไม้เสียบ เราจะไปดูกันนะครับ ว่ายางมันออกมายังไงครับ ดูใกล้ๆเลยครับ ไอ้ยางนี่แหละ เอาไปผสมลูกดอกล่าสัตว์นะครับ หากินใช้ชีวิตในป่า นะครับ สวัสดีครับ ผมวันนี้นะครับ ผมจะพาเรามาเข้าป่ากัน ป่านี้เป็นป่าดงดิบที่ สมบูรณ์ที่สุด ของแถบนี้นะครับเป็นป่าที่ดึกดำบรรพ์ มายังไงเป็นอย่างนั้นนะครับ ผมจะพาเข้าไปดูป่า และไปดูต้นพิษนะครับ ต้นพิษ ที่ชาวเขาหรือชาวป่าชาวดอยเขาใช้ล่าสัตว์กัน ต้นนี้นะครับมีตอนนี้ ต้นใหญ่มากๆเลยนะครับ อยู่ในป่านี้นะครับ อยู่ในป่านี้ผมจะพาเราเข้าไปดูกันนะครับ ว่า ไอ้ต้นพิษเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เวลาเราเข้าป่านะ หรือเราไปอยู่ในป่าเนี่ย ถ้าเราไม่รู้จัก เราเอามาเสียบไม้ ย่างไก่หรือย่างปลากินเนี่ย เราอาจจะตายได้เลยนะครับ ผมจะพาเราไปดูกันนะครับ ตามมาเลย เรากำลังเดินเข้าไปหานะครับ ในป่านี้มีหลายต้นนะครับ มีเยอะด้วย ซึ่งป่านี้ยังสมบูรณ์แบบอยู่นะครับ ป่าแห่งนี้ เป็นป่าที่สมบูรณ์มากๆ มีทุกอย่างนะครับ เราไปกำลังจะถึงแล้วครับ ว่าเราจะเจอหรือยังครับ ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปนะครับ เดินเข้าไปในนี้เลย ลักล้อเข้าไปนะครับ ซึ่งยากลกมากนะครับ เราต้องหาวิธีเดินไป นะครับ เราไม่หาวิธีเดินนี่เราจะเดินไม่ได้เลยนะครับยากลกมาก ซึ่งตรงนี้เราเดินมาเจอแล้วนะครับ คือต้นนี้นะครับ ต้นใหญ่มากๆเลยนะครับ อยู่ในป่านี้นะครับ เราจะไปดูกันว่า เขาทำยังไงกัน แล้วใช้อะไรของต้นนี้นะครับ เราจะไปดูกัน ต้นนี้นะครับ ใหญ่มากๆเลยครับ สูงเสียฟ้าเลยครับ ซึ่งต้นนี้มีอายุเป็น 60-70 ปีแล้วครับ ต้นใหญ่มากๆเลยครับ เราจะไปดูกันนะครับ ตัดอย่างนี้เลยนะครับ พอเราตัดปุ๊บนะ จะมียางขาวๆออกมาครับ นี่ครับจะมียางขาวๆเริ่มออกแล้วครับ ออกมาแล้ว ออกมาแล้วครับ แล้วเราจะใช้ยางที่ออกมานี้นะครับ เอาไปผสมลูกดอก แล้วเอาไปใช้ล่าสัตว์นะครับ ถ้าใคร อยู่ในป่าต้นไม่ใหญ่นะครับมีต้นไม่ใหญ่ มีต้นประมาณนี้ประมาณต้นนี้ หรือประมาณ ด้ามมีดนี้ คุณเอาไปเสียบไก่เสียบปลากินนะครับรับรองคุณได้ไปเกิดใหม่ 100% นะครับเวลาคุณเข้าไปอยู่ในป่า ที่อุดมสมบูรณ์และมีแต่ไม้ไม่มีไม้ไผ่ คุณอย่าเอาไม้ที่ มั่วๆ เอามา ประกอบอาหารนะครับ ไม่อย่างนั้นคุณได้ไปเกิดใหม่ครับ นี่ครับยางออกแล้วครับนี่ครับนี่ครับยางออกแล้วครับ นี่ครับยางออกแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเก็บนิดนึงเอาไป เป็นตัวอย่างนะครับ นี่นะครับ ซึ่งผมจะใช้ใบไม้ทำอย่างนี้ครับ เพื่อมาเก็บยาง นะครับ เนี่ยครับกำลังออกแล้วครับ ครับ เอามาลองนะครับ เวลาเราเก็บนะครับเราทำอย่างนี้นะครับเราเอาไม้เสียบ เราหากิ่งไม้นะครับ ที่มันแข็งแรงหน่อย นะครับ เราก็เอามาเสียบอย่างนี้เลยครับเราเอาใบไม้มาทำอย่างนี้ครับ แล้วเราก็ เวลาเราทำเนี่ยเราพยายามหักตรงนี้ให้มันเยอะๆหน่อยนะครับ แล้วเราเอาไม้เสียบ อย่างนี้เลยครับ เราจะสามารถเก็บได้อยู่ในนี้ครับ เราจะไปดูกันนะครับ ว่ายางมันออกมายังไงครับ ดูใกล้ๆเลยครับ ครับเดี๋ยวผม จะตัดใหม่ นะครับ ผมจะตัดใหม่ให้มันออกดีๆนะครับ เวลาตัดนะครับพยายามตัดให้มันเป็นร่อง เพื่อที่เรายางออกมาปุ๊บเราจะได้ลองได้ครับ มาแล้ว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  ลงเลยครับ นี่ เห็นไหมมาแล้ว ซึ่งยางนี้มีพิษถึงชีวิตได้นะครับ เมื่อก่อนนะครับพ่อแม่เรานะครับยังไม่มีอาวุธปืน เขาใช้ยางนี้แหละ เอาไปผสมลูกดอกล่าสัตว์นะครับ หากินใช้ชีวิตในป่า นะครับ อันนี้เป็นสารเคมีอันตรายนะครับ ห้ามลอกเลียนแบบนะครับห้ามเอาไปใช้ซีซัวนะครับไม่อย่างนั้นคุณอาจจะได้ไปเกิดใหม่นะครับ ครับกำลังลองอยู่ครับ ซึ่งพิษชนิดนี้นะครับก็มียาแก้อยู่นะครับ ยาแก้มีอยู่2อย่างอย่างที่หนึ่งคือปูดิบครับในเมื่อคุณโดน ยาชนิดนี้เข้าไปในร่างกายของคุณแล้วนะครับคุณไปหาปู ดิบๆกินดิบเลยครับ คุณกินดิบเลยกินปูดิบเลยนะครับ พอคุณกินปูดิบไป1ตัวนะครับจะแก้พิษได้นะครับ แล้วมีอีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยว ผมจะพาเข้าไปดูนะครับว่า ตัวไหนเป็นตัวยาแก้พิษตัวนี้นะครับถ้าคุณโดนตัวนี้แล้วถ้าไม่มีปูดิบคุณต้องหา ยาชนิดนี้ให้เจอนะครับ แล้วคุณจะรอดตายครับ นี่ครับได้แล้วครับได้นิดนึงแล้วครับ ซึ่งป่านี้ยังเป็นป่าที่สมบูรณ์มากนะครับ เป็นป่าดงดิบนะครับ ต้นไม้ชนิดนี้มักจะอยู่ในป่าดงดิบนะครับ ถ้ามีป่าเป็นป่าไผ่หรือป่าดิบชื้นไม่มีนะครับไม่ขึ้นนะครับ จะอยู่ระดับความสูง ระดับน้ำทะเลประมาณ600ขึ้นไปนะครับ ถึงจะมีนะครับถ้า ระดับน้ำทะเลไม่ถึง600เมตรขึ้นไปไม่มีนะครับคุณหาไม่ได้แน่นอนครับ มันจะอยู่ในพื้นที่เขา พื้นที่ป่านะครับที่อุดมสมบูรณ์เป็นป่าดิบชื้นป่าดงดิบนะครับถึงจะ มีนะครับ แล้วเราค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมจะพาไป ดูวิธีทำว่าทำยังไงถึงจะเอาไปล่าสัตว์ได้ทำยังไงกับลูกดอก นะครับสวัสดีครับ